เรียบร้อยครับสัญญาณไฟออกไปแล้วครับ โมมีแรงอีกแล้วครับโอ้ยโมมีแม่งโคตรแรงเลยเว้ยรอบนี้เว้ยเฮ้ย โอ้โหแรงจริงๆครับโลกึงโมมีนครับ สติ๊กเกอร์หายเลยครับเจอเหลี่ยมแบบนี้นึกว่าจะไวที่ไหนได้โมมีนไปก่อนแล้ว นึกว่า สอง เอส นี่จะเป็นของเจ้าสติ๊กเกอร์โดนอีกแล้วครับสติ๊กเกอร์ครับ โดนโมมีนอีกแล้ว
ถ้าเผากูไม่คาดนะ
โอ้โหมันแรงสุดจริงๆฮะเอ้าเรียบร้อยครับโมมีนโดนบ้างแล้วครับ เหลี่ยมนั้นโมมีนโดนบ้างแล้วครับสติ๊กเกอร์มาครับ
อ่าคนละเหลี่ยมคนละเหลี่ยม อ่า
ห้าสิบเจ็ดเจ้าสติ๊กเกอร์มาแล้วครับโมมีนไล่ครับ โมมีนต้องไล่แล้ว ไม่ยอมแล้วครับไอ้สติ๊กเกอร์ก็ไม่ยอม แต่คู่กันขึ้นไปเอาแล้วครับโมมีนโดนครับรอบนี้ รอบนี้โดนครับ และโค้งในเข้ายากไม่เหมือนโค้งนอกเหวี่ยงได้เร็วกว่า ระยะแคบกว่าแต่เหวี่ยงช้ากว่าโค้งนอกจะเหวี่ยงได้เร็วกว่าเติมคันเร่งได้เยอะกว่า
สวยสวย
โดนอีกแล้วโมมีนคนละรอบครับคนละรอบคนละเหลี่ยม
ยัดยามายาวมา ยาวมา
ไอ้หนูสติ๊กเกอร์ครับเด็กหนุ่มอายุยี่สิบหน่อยๆเท่านั้นเองฮะ
ยาวมา อ่า
โดนครับโมมีนโดนยกด้วยรอบนี้โอ้โห เอาแล้วครับโค้งนอกโค้งใน โค้งในก็จริงแต่เข้ายากครับไม่เหมือนโค้งนอกมันเหวี่ยงได้ครับ เอาแล้วแปะคู่ครับแปะคู่แล้วแปะคู่แล้วว่ายังไงโมมีนโมมีนต่อครับโมมีนต่อครับโมมีนต่อครับต่อครับโอ้ยลงเวลาโอ้โห กูยกให้มึงเลย กูยกให้มึงเลยมึง